ผมชื่อระพินไพรวัลย์ อดีตผมคือ ร้อยตำรวจเอกประจำหน่วยตระเวนชายแดนกองพลเสือดำ ผมเคยเป็นนักเรียนนายทหารจากเยอรมนีหนึ่งปี ที่แซนเฮิร์สที่อังกฤษสามปี และสองปีในเวสต์พอยต์ที่อเมริกา ปัจจุบันผมลาออกจากราชการ ใช้ชีวิตเป็นพรานป่า ล่าสัตว์ หาหน่อไม้ แดกกล้วยในป่า ตลอดจนหาหนอนที่อยู่ในขอนไม้ผุๆ ผมใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชาวป่า มีชีวิตเพื่อผจญภัยในป่าไปวันๆ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นี่แหละ ที่ทำให้โลกนี้ยังน่าอยู่สำหรับผม
วันนี้ผมก็จะนำปลาที่จับมาได้ครับ แต่ผมไม่ทราบว่าปลาอะไรนะเอามาให้ร้านค้าครับมาแลก จากที่ไปเซ็นพริกเซ็นเกลือเขาไว้ก็จะนำสัตว์ป่าที่หามาได้ลงมาให้เขาขายคืนนี่ครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมาเซ็นต่อครับ ไหนล่ะไม่ค่า เซ็นสู้รถรถดีนะก็น้ำปลามันเบิดนะเดี๋ยวสิเอาหมูลงมาให้ดอกกันหาได้ โอ้ย วันนี้ก็โชคดีครับได้ลูกหมูป่าลงมาหนึ่งตัวก็เอามาให้ ร้านค้าชาวบ้านนำมาขายได้ ได้พันหนึ่งครับผมพอได้ จ่ายค่า เกลือค่าพริกค่าน้ำปลาลงมานะครับ ก็เขาก็จะทำย่างทำอบกันผมก็จะอยู่ทานด้วยกับชาวบ้านชุมชนนี่แหละครับ นี่เขาก็ช่วยเหลือกันดีนะครับ ทั้ง ผู้ใหญ่บ้านทั้งอบตเขาลงมา มีอะไรเขาก็เรียกลูกบ้านครับก็ไม่เยอะครับพ่อบ้านก็น่าจะสิบกว่าคนเท่านั้น ก็สามัคคีช่วยกันทำนะครับตอนนี้ผมก็ชีวิตก็เท่านี้แหละครับ ตั้งแล้วอยู่ เอาทีนี้
ให้แบบสวยงามแบบ
เบาหวานกับส่วนเบาหวานตัว
จันว่าจะไปตรวจเบิ่งโลดโอ้ยน้ำหนักรถเก่าโลนะ